ยุ้ยนะคะ หรือว่าเรียกว่าครูยุ้ยก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องดีๆมาบอกกับทุกคนนะคะ ยุ้ยเป็นครูสอนโยคะสอนอยู่ที่ Enlighten Yoga นะคะ Paradise Park ศรีนครินทร์นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอเอาทิปเล็กๆน้อยๆมาบอกกับอาอาจจะเป็นคนที่ดูอยู่นะคะ เรื่องราวทุกวันนี้เนี่ยคือยุ้ยขอเปิดในเรื่องของการลดหน้าท้องนะคะ ว่าทำยังไงให้พุงมันยุบแบบพูดง่ายๆนะคะ เพราะว่า คนเราทุกคนทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมักจะมีปัญหาว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาไปไหนเนี่ยอุ๊ยพุงยื่นนะคะ ต้องมานั่งเขมวตลอดเวลากินนิดหน่อยก็พุงยื่นแล้วพอยื่นปั๊บมันไม่ค่อยหดกลับมาง่ายๆนะคะ เหตุผลก็คือว่าพวกมนุษย์ทำงานทั้งหลายนะคะที่ต้องทำงานออฟฟิศพอกินข้าวเสร็จปั๊บ ทำไงคะก็นั่งโต๊ะถูกไหมไม่ค่อยจะได้เดินไปไหนเวลาจะติดต่อใครก็โทรศัพท์นะคะมันมีเครื่องอำนวยความสะดวกรอบตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่กินเข้าไปมันก็สะสมเป็นไขมันมันก็ลงพุงได้ง่ายประกอบกับเวลาที่เราอายุมากขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไปยากที่สุดก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะคะไขมันที่มันสะสมอยู่บริเวณหน้าท้องตอนนี้เนี่ยยุ้ยมีทิปดีๆมาฝากในเรื่องของการลดพุงสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะไม่มีอุปกรณ์ก็ได้คือยุ้ยจะสอนสองแบบคือไม่มีอุปกรณ์ก็คือเป็นตัวเปล่าๆนี่แหละแต่ว่าอาจจะมีมีเป็นเสื่อหรือว่าอะไรรองหลังสักนิดนึงนะคะทำที่บ้านตอนเช้าสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้ประโยชน์แล้วกับแบบที่มีอุปกรณ์ซึ่งจะนำเสนอในคราวต่อไปเพื่อเพิ่มลูกเล่นแล้วก็สีสันความสนุกมากขึ้นนะอ่ะมาดูกันเลยนะยุ้ยสอนท่าง่ายๆท่าแรกร่างกายนะคะท่าง่ายๆก็คือ all fours position นะคะนั่นก็คือสี่จุดที่อยู่ที่พื้นนั่นคือมือสองมือนะคะสองเข่านะเข่าเนี้ยเราจะแยกขนานกันนะคะเท่าช่วงสะโพกนะคะก็คือประมาณสักเกือบเกือบฟุตหนึ่งนะ หัวไหล่เนี่ยเราจะตรงกับข้อมือคือเราต้องเซตท่าให้ถูกก่อนเพราะว่าถ้าเราเซตผิดเนี่ย น้อยไปหรือมากไปการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเซตท่าก่อนหัวไหล่ตรงข้อมือปั๊บสะโพกตรงกับหัวเข่านะคะเท้าแยกจากเอ่อเข่าแยกจากกันเล็กน้อยหลังเท้าแตะพื้นนะ โอเคท่าแรกที่จะเริ่มนะคะวันนี้โฟกัสเรื่องหน้าท้องหายใจเข้านะคะเรายกแขนขวาและขาซ้าย อ๋อแขนขวาและขาซ้ายโอเคถูกแล้วนะยกขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราก็ประคองตัวอยู่ได้ด้วยสองมือที่เหลือเอ้ยหนึ่งมือกับหนึ่งขาก็คือพุงเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเขมวเก็บเอาไว้มันจะทำให้เราทรงตัวได้ดีขึ้นนะลองเทียบกันดูแบบไม่เขมวพุงกับเขมวพุงอันไหนมันนิ่งกว่ากันนะคะเราจะพบว่าเขมวพุงมันนิ่งกว่าแล้วหายใจออกวางลง หายใจเข้ายกขึ้นใหม่ ตรงนี้เราจะสลับลงก็ได้นะคะเป็นหายใจเข้าวางหายใจออกยกก็ได้ก้นไม่กระดกนะก้นเนี่ยขนาดเออเขาเรียกว่าเลเวลเดียวกันนะคะเรายกแต่ขาเราไม่ยกสะโพกหายใจเข้าวางหายใจออกยกนะคะสาม สี่ทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะห้า หกคอไม่ตกนะให้คอกับแผ่นหลังอยู่ในแนวเดียวกันนะคะอีกสามเจ็ด แปด เก้า และสิบนะพอเสร็จปั๊บสลับข้างหายใจเข้าและออกหนึ่ง เข้าและออกสองระหว่างนี้พุงเก็บเอาไว้ตลอดเวลานะคะสามซี่โครงเหมือนเรารวบเชือกเรามัดเอาไว้หนีบกันไว้สี่ และห้าหายใจตลอดนะไม่เกร็งนะไม่กลั้นนะหกเนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเป็นลมนะคะเจ็ด อีกสามนะคะแปดหายใจออก หายใจเข้าวางให้เป็นจังหวะนะเก้า และสุดท้ายสิบ จบตรงนี้นะคะอีกนิดนึงยังมีแรงสลับข้างหายใจเข้าและออกหนึ่ง วางและสลับเข้าและออกสอง วางและสลับเข้าและออกสาม นะคะเข้าและออกสี่ เข้าและออกห้า ระหว่างนี้หน้าท้องเราจะทำงานตลอดและหกถูกไหมคะ และเจ็ดทำพร้อมกันเลยนะ แปดเพราะเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยบางทีถ้าไม่มีใครบังคับเราเราจะเบื่อเราไม่อยากทำขี้เกียจนะคะเก้าสุดท้าย และสิบนะคะอันนี้หน้าท้องเราได้ทำงานละเป็นแบบง่ายๆก่อนนะอันนี้พอเราตรงนี้เราคุ้นแล้วนะคะท่าถัดไปที่เราจะทำได้นะคะเขาเรียกกันว่า plank เราคงเคยได้ยินกันแล้วนะคะนี้ท่าต่อไปท่าที่สองเรียกว่า plank นะคะท่านี้ก็คือเริ่มสตาร์ทจากท่าแรกแหละนะเมื่อกี้นี้ที่บอกกันว่าสองมือสองเข่าใช่ป่ะคือยุ้ยชอบเรียกว่าสองมือสองเข่าอะแต่ว่าที่จริงมันคือ all fours นะคะก็คือสี่จุดเนี้ยสองมือสองเข่านี้นะคะเราตั้งเท้าขึ้น นะคะหายใจเข้าหายใจออกเรายกสะโพกขึ้น การที่เรายกสะโพกขึ้นได้แล้วหยุดค้างท่านี้ได้เนี่ยหน้าท้องมันทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่จริงๆเราคือเราต้องทำก็คือเราต้องเกร็งหน้าท้องไว้นะคะมันไม่แอนลงไปแบบนี้อันนี้คือไม่เกร็งและแอนหลังก็จะเจ็บด้วยเพราะหลังมันแอนใช่ไหมหรือก้นกระโดดขึ้นแบบนี้นะคะเราต้องให้ก้นกับหัวไหล่ นั้นอยู่แนวเดียวกันนะคะเกร็งก้นไว้เกร็งสะโพกไว้เกร็งขาด้วยหนีบกันไว้นะคะแล้วก็ก้นกบตรงนี้นะคะกดลงให้รู้สึกว่าเหมือนเราม้วนเข้ามานะคะเพื่อให้หลังไม่แอนนะคะง่ายๆแล้วคอไม่ก้มลงแบบนี้หรือไม่เงยเกินไปนะคะให้ต้นคอเรากับแผ่นหลังอยู่แนวเดียวกันนะคะ ยิ้มก็ได้นะคะไม่ต้องทำหน้าบึ้งหรือว่าเครียดนะหายใจเข้าออกปกติค้างไว้สิบลมหายใจอ้ออีกอันหนึ่งก็คือศอกเราไม่ล็อกเราไม่ล็อกแบบนี้นะไม่ศอกตึงนะคะเราหย่อนแขนลงนิดนึงแต่ใช้มือพุชขึ้นนะคะอ่าแบบนี้ เก็บหน้าท้องไว้ ครบสิบปั๊บนะคะเราพักได้วางเข่า เมื่อยนิดนึงอันนี้แบบแบบไม่มีอุปกรณ์เลยนะคะอ่ะพอพักเหนื่อยแล้วกลับมาทำใหม่ แพลงอีกทีนึงนะ ขึ้นไปใหม่ จัดท่าให้สวยงามถ้ามีกระจกที่บ้านเราก็มองด้วยนะว่าก้นเราโด่งเปล่าหรือว่าหย่อนลงไปไหมทำให้พอดีนะคะเรายกขาปึ๊บ เราจะค้างห้าลมหายใจก็ได้หรือจะสลับก็ได้สอง สาม สี่ระหว่างนี้หน้าท้องทำงานตลอดนะคะเกร็งก้นและต้นขาซ้ายเพื่อช่วย support ด้วยเพราะเราเหลืออยู่สามจุดวาง อยู่ที่พื้นถูกไหมคะ แล้วเราก็สลับหนึ่ง สอง ไม่ยกก้นนะ ก้นอยู่เท่าเดิมนะคะ ยกแต่ขา สาม สี่ ห้า แล้วเราก็สลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจตลอดนะ เข้าออกได้ตามสบายแต่ขอหายใจนะคะ หก และ เจ็ด และ แปด และ เก้า และ สิบ ครบปั๊บ นั่งพักก่อนนะคะ เอาสะบัดแขนเล็กน้อยนะคะ เมื่อยนะคะ ทีนี้จากแพลงนะคะ เราก็มีท่าถัดไปนะคะ จริงๆแล้วท่าบริหารหน้าท้องก็เยอะมากนะ แล้วก็ค่อยๆไปละกัน เดี๋ยวยุ้ยคือสอนท่าพวกนี้คือง่ายๆ ท่านี้คือเรานอนลง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะเราควรหาเป็นพวกเสื่อหรือเบาะอะไรเงี้ยนะคะ รองหลังนิดนึง นะคะ หมอนไม่ต้องนะคะ ปั๊บ ให้รู้สึกว่าขอบกางเกงตรงนี้นะคะ ขอบกางเกงเอาง่ายๆก็คือนั่นคือหลังส่วนล่างของเราเองนั่นคือขอบกางเกง แตะพื้นตลอดหายใจเข้าและออกยกหนึ่งขาขึ้น หายใจเข้าและออกยกขาที่สอง นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ เข่าชิดกัน รวบต้นขาด้านในชิดกัน เข่าและสะโพกอยู่แนวเดียวกันนะคะ ปลายเท้าชี้ขึ้นเล็กน้อยได้ ตาเนี่ยมองปลายเท้าไว้นะคะ โอเคนะ อันนี้มือเรานะคะ นิ้วมือเรานะ เอานิ้วโป้งแตะที่ศีรษะแบบนี้ แตะตรงขมับเนี่ยค่ะ และสี่นิ้วเนี่ยเราก็จับประคองศีรษะไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราต้องยกหัวขึ้น หายใจเข้าให้รู้สึกเหมือนเราพยักหน้านิดนึง นิดนึงไม่ถึงกระดาษกดคางเยอะเหมือนเราพยักหน้าให้เพื่อนเนี่ยค่ะ นะ พอเริ่มหายใจออกปั๊บ เขม่วพุง จมอกลงไปลึกๆ แล้วพยายามม้วนส่วนนี้ขึ้นมา สังเกตนะคะว่าเราไม่ทำแบบนี้คือกดคอแล้วขึ้น กดคอแล้วขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมี pressure มันจะมีแบบทำให้เราเจ็บคอได้ สิ่งที่ทำให้เราขึ้นมาตอนหายใจออกนั่นคือเขม่วท้องให้รู้สึกว่าเราใช้พลังท้องยกแผ่นหลังส่วนบนขึ้น เคลียร์นะ เอาใหม่นะคะ ลองใหม่ หายใจเข้าให้เหมือนพยักหน้านิดนึง หายใจออกปั๊บ กดท้องลงไป จมอกแล้วใช้ตรงนี้ยกขึ้น เพราะฉะนั้นหน้านี้ถึงได้บอกว่าตาเราเนี่ยให้มองปลายเท้าตลอด เราไม่กดคางลงแบบนี้ เพื่อพรุ่งนี้เราจะใช้คอทันทีหรอกนะคะ ทำแบบนี้สลับกันเข้าวางศีรษะ ออกสอง เข้า ออกสาม สังเกตนะว่าศอกไม่หุบนะคะ ศอกกลางไว้ตลอดนะคะ เข้าและออกสี่ เข้า ห้า เอานับไปกับยุ้ยแล้วทำพร้อมกันนะคะ หก เจ็ด เออ เพิ่งรู้นะ เวลาสอนไปด้วยแล้วพูดไปด้วยทำไปด้วยมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ แปด อ่ะ เก้า ไปทำพร้อมกันนะคะ และสิบ อ่ะ แล้วเราก็พักคอนอน กอดเข่าก็ได้ เหมือนแบบนอนตัวกลมนะ กอดไว้นะคะ พักหลังแล้วเราก็ แกว่งไปแกว่งมานะคะ ให้เวลาแป๊บเดียวนะ ตอนพักนะคะ ประมาณสักไม่เกินสิบห้าวิ สักห้าลมหายใจ อ่ะ เสร็จแล้วเอาใหม่ คอกางเกงแตะพื้นนะ ยกใหม่ เข่าชิด โอเคไหมคะ เหมือนเดิมมือนี้ เอ่อเขาเรียกอะไร นิ้วโป้งอยู่ที่ขมับ อีกสี่นิ้วประคองศีรษะ หายใจเข้าเหมือนพยักหน้า หายใจออกใช้ท้องนะคะ ยกตัวขึ้นปุ๊บ อกจมลงนะคะ ซี่โครงไม่บานปั๊บ เสร็จแล้วก็ถ้าไหว นะเหยียดขา หายใจเข้างอ หายใจออกเหยียด หายใจเข้างอ ระหว่างนี้ศีรษะยกตลอดนะคะ ท้องทำหน้าที่ตลอดเวลานะคะ ทำนี้สิบครั้ง หรือว่าถ้าใครไหวนะคะ อาจจะพักแล้วทำอีกสองเซตเหมือนกันครั้งละสิบนะคะ โอเค พอหลังจากนั้นเสร็จวางศีรษะ สิ่งที่ทำก็คือพักหลังเหมือนเดิมนะคะ พักก็ได้ไม่พักก็ได้นะคะ ถ้าใครไหวก็ทำต่อเลยนะคะ อ่ะท่าต่อไปเหมือนเดิม เข่าชิดนะคะ เท้าชิด ต้นขาชิดนะคะ หายใจเข้ากดศีรษะลง เอ้ย กดคางลงนิดนึง หายใจออกยกตัวขึ้นปั๊บ ทีนี้แบบเป็น scissor ก็คือว่าเหยียดขาซ้าย ตรงๆ แล้วบิดตัว เอาเข่า เอาเหมือนให้เอาหัวไหล่ซ้ายไปหาเข่าขวา แต่ว่าเราจะสังเกตว่าเราไม่เอาศอกไปแบบนี้นะคะ ศอกยังกางเหมือนเดิม ให้เหมือนเราบิดตัวและไหล่ไปหาเข่าอีกด้านหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ วางศีรษะก็ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วบิด สอง หายใจเข้า หายใจออกแล้วบิด สาม ถ้าไหวก็คือไม่เอาศีรษะลงต่อด้วย สี่ ออกนะคะ เวลาหายใจออกแล้วบิด ห้า และ หก และ เจ็ด และ แปด นะคะ เก้า และ สิบ กลับมาหายใจเข้า ให้เราเปลี่ยนข้างไปนี้นะคะ หนึ่ง สอง ทำแบบนี้ก็ได้ หรือค้าง สาม สี่ นะคะ ไม่เอาศีรษะลงนะคะ ห้า หรือว่าค้างไว้แล้ว หก ต่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ เข่าชิด หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาอีกนิดนึง และหายใจออกวางลง อ่ะพักหลังนะคะ มันมีหลายท่าตรงนี้มากที่เราจะเลือกทำได้ถ้ามีเวลานะคะ เราก็ทำครบเลยก็ได้นะคะ อีกสองท่าสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกตัวขึ้นปั๊บ คราวนี้เหยียดขาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกแล้วลดขาลง ไม่ต่ำมากนะคะ ให้จุดที่ขอบกางเกงยังแตะพื้นอยู่นะคะ อย่าลงเยอะเพราะหลังมันจะแอนปั๊บลงไปแล้วจะปวดหลังนะคะ หายใจเข้าขึ้น ออกลง เข้า ออกนะคะ ทำแบบนี้สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเริ่มจะ scissor ก็คือขาหนึ่งขึ้นขาหนึ่งลง หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ หายใจเข้า อย่าลืมนะคะ อย่าเล่นๆไปแล้วศอกรั่วแบบนี้นะคะ กางศอกไว้ตลอดนะคะ สลับกันข้างละสิบ หรือถ้าไม่ไหวข้างละห้าก่อนก็ได้ เราค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะคะ จนกระทั่งครบสิบครั้งนะคะ อ่ะ อีกสองเซตนะ อีกสองอันนะคะ สองข้าง อีกหนึ่งด้านนะคะ เข้าและออก เข้าและออก หายใจเข้านะคะ ยกตัวขึ้นอีกนิดสุดท้าย หายใจออกพักศีรษะลงนะคะ ทีนี้ก็พักหลังนะคะ พักหลัง อันนี้จบตรงนี้แล้วนะ เราก็ทำท่าหมุนเข่านิดนึงเพื่อคลาย หลังด้วยนะคะ แล้วก็คลายข้อต่อสะโพกและเข่าด้วยนะคะ หมุนเป็นวงกลมในขณะที่เท้าชิดนะคะ หายใจเข้าเราเหยียดออกไปนิดนึง หายใจออกเราก็เริ่ม circle เข่าไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เข้า ออกนะคะ ห้าครั้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ reverse กลับนะคะ หายใจเข้าเรากางใช่ไหมหายใจออกเราก็หมุนเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า
ไม่ไหว
นะคะ แล้วตรงนี้เราอาจจะช่วงแรกๆเราใช้โมเมนตัมตัวเองเนี่ยน้ำหนักตัวเองเนี่ยช่วยเหวี่ยงลุกขึ้นมานั่งนะคะ อันนี้วันนี้ก็เป็นการสาธิตเรื่องของการลดพุงแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ ทำที่บ้านได้แต่ขอมีวินัยนิดเดียวนะคะ แล้วก็คราวหน้าเนี่ย เอ่อยุ้ยจะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่เห็นข้างหลังเนี่ยมาเสริมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้จริงเราหาได้ง่ายตามร้านกีฬานะคะ ถามว่าทำไมต้องใช้ มันจะช่วยให้การหนึ่งเนี่ยมันช่วยให้เราสนุกสนานขึ้นแหละไม่เบื่อ แล้วก็มันจะช่วยทำให้ท่าต่างๆเนี่ยมัน คือเรียกว่าทำแล้วลดหน้าท้องได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยเสริมนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือมันทำให้เราสนุกนั่นแหละ แล้วก็สามารถที่จะทำต่อเนื่องได้ทุกวัน คือเปลี่ยนอันนู้นอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ มีลูกเล่น เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเบื่อเพราะเราทำคนเดียวเนี่ย ปั๊บเนี่ยพอทุกวันปั๊บเนี่ยบางทีเราก็จะไม่ทำแล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันอาศัยความต่อเนื่อง มันจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็หน้าท้องแบนราบ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะ